เอาเน่าเน่าเข้ายัง
ถ้าโต้เข้าไม่ดีเดี๋ยวเลิกเล่น
เอาเข้าไปนะ อืม
อาเบ
อ๋อ
ซาเบดาซาเบดาซาซาซา
ไม่ดีเล่นกับพี่นะ
มาเข้าห้องมาเข้าห้องมา
เออค่ะแต่งตัวก็เป็น
ไม่ แก้มเมียนั่งมาหามาอยู่
ไหนตัวไหนของแก้มอ่ะเออตัวไหนของเน่า
มาหาเกม
ตัวนี้เหรอ
มาเกมอยู่นี่
อ๋อหน้าตัวนี้โอเคไปได้ยัง
ชวนพี่มาดิ ชวนพี่มาแก้ม
ไปได้ยัง
ชวนพี่มาพิงพิง
ส่งลงมาอีกไป
ว่าไงมีนา หนูสายฟรีนะ
ไม่สามวันนะแม่
เอาเน่าไปแล้วนะ
ที่หนูบอกกับไม่มีอะไรนะ
เอาคนไม่ไปเต็มเลยทีนี้แกจะไปเรียนกับใครบ้างเนี่ย
ไปไม่มีกลุ่มบีไม่ไป
อ๋อ
Una mattina mi sono alzato,
อ๋อเขาเรียนเป็นกลุ่มเห รอ
oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
ไม่รอบนั้นคุณ เอเขาอยู่เยอะ ไง
Una
เฮ้ยพี่แต่แล้ว
อยากได้อยากได้บ้านแบบ
mattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso.
ไม่เอาเลย คืออะไรยี่สิบ
หนูอยู่ท็อปสามไม่ดี
ไหนดูดิ
E se io muoio
แล้วแก้มอยู่ทาง
da partigiano,
อะไร
oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
อะไรเหรอ
E se io muoio da
บีดาซาบีดาซาบีดาซาซาซาเด็กดีดีเย่
โอ้ยมันจะโดนหน้าป้า
น้องมันเริ่มแล้วเล่นดีๆ
เอาเน่าก็เข้าเหรอ
ใช่ใช่
เอาเน่าเล่นดีๆลูกเข้าแล้ว เอาตั้งใจ
กาลูกากีมิงกาแสนกีรังกาลาดอกพันพัน
เอาเข้ายัง
เอากันให้น้องเป็นคนพาโดดเด้อ
เย้ แม่บีหนูอยู่อันดับสองกว่าพี่อ่อน
อุ้ยมาแล้วเอาไปเร็วกระโดดร่มไป
เอากัดเอาไปให้เน่าเอาไปให้เน่า
อืม
เอาไปให้เน่า น่าจะโดดเดียวเหรอ
เออไม่ต้องคุยกับมันเออลูกไป
โดดด้วย
โดดเลยลูกเออ
เออไปเลย เราเบอร์สี่เดี๋ยวเราตาย ตามเราไป
โดดโดดเลยลูกโดดยังโดดยังเออโดดให้ป้าดูดิ
เล่นแรงใช่ปะเนี่ยไม่
ลงแล้วนะเน่าลงแล้วนะ
โดดลงทำไมมันจะช้ากว่าเดิมเหรอ เราอยู่
มีคนนะทุกคน
เข้าไปไหนเออเข้ามาเลย
เน่าค้างต้นไม้ เฮ้ยเน่าลงแล้วไปเน่า ลุย
อุ้ยหาของ เดี๋ยวพี่ขึ้นไปข้างบน
เก็บของด้วยนะเก็บเป็นยัง
ไม่เห็นเป็นนะ
เป็นเออ
เดี๋ยวดูมา ใช่
เอ้ยเจ็บแล้วเย่เย่ แตก
มันเก็บได้ปุ๊บมันเสียไหนได้ยิงดิยิง
แล้ว
ดาวยิง
เอา
มันยิงได้เยอะ
ไปยิงหนูเฉยเลย เอายิงออโต้เฉยเลยห้ามยิงถังระเบิด
มันยิงได้
ฮะ
นะห้ามยิงถังระเบิดนะ
มันยิงได้
ว่างเดือนมกรา
เอามายิงฝั่งระเบิดพี่ดาวเลย
ฮ่า
นี่ยิง
อันนี้ปทุมนะปทุม
วิทยาล่ะ
เรายิงฝั่งสีแดงๆ
โอ้ว่างเดือนมกรา
อันนี้ปทุม
ว่างเดือนไหน
วิทยาก็ให้
เฮ้ยถูกคนว่ะ
กลับยังไงนะนี่ครับ
ว่างว่างว่างเดือนไหนนะ
เดือนมกราปีหน้า
ลงมาชุบพี่ดิ ชุบชุบ น้องยิงเปิด อ๋อแค่ยิงถังระเบิดโอ้โห น้องชุบไม่เป็นด้วย
อันนี้คือปทุมแต่ดูของหลวง
อันนี้ใครเนี่ยวิ่งเนี่ย
แก้ม
อย่าไปยิงแก้มนะ
อย่าไปยิงแก้นะนี่แกล้งกระโต้นะแกล้งกระโต้นะไปไปไป
โอ้พี่ไม่มียาเลยหัวเราะพี่
ชุดขาวนี่ใคร
แกล้ง
เอ้ยยิงทางแก๊ส
แก้มเล่นรหัสใหม่
เออมันก็ไม่ยิงนะ
คนคนคนอ้าวคนข้างหลังอ้าวข้าง
ตายแล้ว
เอ้า
หลัง
เข้าออก
หัวแตก
อ้าวแล้วจะเอาเองเหรอ
เออเข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว อืมจะโดน
ไม่มีปืนแต่เลือดยี่สิบ ใครมียาบ้างวะ
เนี่ยไอตัวเนี้ยมันมียาอยู่
แบงค์น้ำนม
<laughs> เด็กเล็กน้ำนมไปเลย
เอานม เน้นเป็น
หมวกกับมีดเจอ
สุดยอดว่ะ
ยอดไหม เดินเก่งกว่าพ่อแจ๊กอีกพ่อแจ๊กยังเดินไม่ถูกทางเลย เดินได้เดิน <laughs> หมุนไปหมุนมาอยู่พ่อแจ๊กน่ะ
เฮ้ยสาดน้ำพี่โดดลงแล้วนะ
อุ้ยแล้วนางรู้ได้ไงว่าใครเป็นใคร
ตอนแรกนางก็ยิงมั่ว เราก็บอกว่าเออนี่แก้วนะแก้วนั่นนางก็ไม่ยิง
เฮ้ยเธอโดดลงน้ำ
เอา
เฮ้ยแต่แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าโชคดีเพราะว่าสามารถเอาสเก็ตบอร์ดได้
ยิงหมดแม็ก
มันมันรู้ตามมันเก่ง
วิชุดละครดัง แดงแดงเปิดเลยอ่ะ
ยิงหมดแล้ว
น็อกแล้ว
ใครยิงเต็มเลยวะทำไมเจอคนเยอะจัง
ว่าง
ใครยิงหมอมันไม่รู้
หูของเวีย
รู้แล้วเอาเอา
ขับรถได้ด้วยนะป้าไอมีนาเนี่ย
มันขับไปชนเสาไว้
เออ สาเก่งมากเลยอ่ะ เล่นยังไงวะ ไม่หนิงเล่นไม่เป็นเลยไม่เล่น
เอาถอยไปไหนลูกเหยียบไปเลยซ้ายเอ็นไปเลย
แม่ดูอยู่ในน้ำอยู่เนี่ย
เอียงซ้ายเอียงขวาเออโอ้โห
เอส วี ดี ของโปรดพี่ไอเลย
มีหน้าสอบไปเขาผี
พี่มียาไหมเอายากับแก้ไหม
เชื่อไหมว่าแจ๊คขับไม่ค่อยเป็นเลยรถน่ะ วางไอ้บอกก็ไม่เป็นรถก็ขับไม่เป็น
น้องพี่เขียนด้วยดิ
มีหน้าไปเสาไป
อ้าว
เอ้ย
ขับรถได้เหรอ
เออ ขับรถได้แต่เด็ก
เอาไปก็ขี่เพราะไม่สั่งโดนกันนะ
จริงไอ้น้องมันขับรถมาก็จริงไปไหนหน้าโอ้โหโหนสลิงเลย ตามเรื่องไปของฟาร์มของแป๊บเลือดน้อยอยู่
ปล่อยน้องน้องเอาตัวรอดได้
เดี๋ยวระวังขึ้นสลิงไปแล้ว
เออเองก็ต้องเอาชีวิตตัวเองรอดให้ดี
เอามาหาพี่เฉยเลย
อะไรแอบ
ขึ้นขึ้นสลิงไปแล้ว ไหนพี่กัดอยู่ไหน
นี่เนี่ย
อุ้ยอ๋อก็ยิงยิงโอ้ยลง
เราเอาปืนปะ เอาพี่
อุ้ย ของกูยังเขาเบิ้ลหรอนี่
ฮะ
กูยังเบิ้ลเลย ระวังนะระวังนะ มีปืนไหม
นี่แม่พี่ทำไมหนูเก็บของไม่ได้เมื่อกี้
พี่
เขาไม่ถือปืนไปนะ
กดต้องกดเยอะๆ
อ่ะเดี๋ยวพี่เอาปืนให้เนาเดี๋ยวพี่เอาปืนให้
พี่ไก่น่ะ เอาดิเนี่ยพี่กัดเอาปืนให้มัน
เฮ้ยบังไม่ได้
เออเฮ้ยอย่าเพิ่งยิงกระสุนจะหมด
อย่าเพิ่ง
เอ เค
คนเหรอ
อุ้ยอุ้ยตกใจหมดเจอคนเฉย
เจอคน
จริงๆใครวะ ใครอ่ะ
เอาอย่ายิงพี่
กะโตโต
อย่าไปยิงพี่โจ้
ยิงได้แต่ก็เสียกระสุนฟรีฟรีฟรี
เออ
มันนึกว่าคนเลยดิ
พี่เอาเอฟของแสง เอฟ สิบสี่ไหม
เฮ้ยมีกระเป๋าอยู่พอดีเลย
อย่าไปยิงพี่โจ้นะ
สาเขาวิ่งไปกันหมดแล้วสาเอ้ย
เอาเอานมออกนี้พูดแค่นี้ฟังไม่รู้เรื่องเนี่ย
อะไรมีเก็บเสียงใคร
เออ โต้มันส่งนมเป็ดออนมาให้มันก็กินได้น้ำหมดขวดเลย
เออมันไม่ได้ว่ะมันต้องเอาขวดนมตั้ง
หนูจะโดดมาขึ้นบนหลังคาทำไมเนี่ย
ข้ามไว้แล้วก็คนนมตั้งใช่ไหม
เออเอาตั้งขวดนมป้าให้เอาเราออกมันก็ไม่ได้ไงมันก็ปวดแขนมันเออฉลาดเว้ย
เออ เฮ้ย
เจอคนเจอคน หนูเจอคนนี่แหละ
คนจริงเหรอ
เอ้ามันมันฟาร์มของชิวๆเฉยเลย
ไปไหมล่ะพี่
บอกว่า
แค่บอท
โลก
เออ
ไปไหม ไปหาปู่กับ
ถือถือ
สาระ
ย่าไหม
ถือโอกาสได้ไปเที่ยวหาเยี่ยมปู่กับย่าได้เลยปะ
สังหาร
นี่ได้เป่าสามแล้วนะพี่
ไปหากลางไม่ได้รีบ
เขาไม่จับหรอกใช่ไหม
เน็ตเป็นอะไรอ่ะทำไมห้าสิบอ่ะ เก็บของช้า
ไปพิษโลกแล้วก็อ้อมมาทางนี้เด้ออ้อมมาทางทองเด้อเจอกันทางนู้นเด้อ
ยุง
เอาได้เบิร์ดไปเอาอยู่ได้เบิร์ดแล้วแต่ของอีหลง
ยุง
ก็ค่อยเนี่ยเฮ็ดใบแล้วก็เฮ็ดอยู่สุดเลย ไหน
ครับคุณกีฬา
เอาให้ป้าดูด้วยดิ พี่ พี่
เฮ้ยเน่าเน่าเน่าอย่าวิ่งออกวงเด้อ
ทำอะไร
ก็ถามอันเดียวกันนี่แหละ
ฮะ บอกกระเบน
แต่นั้นนะ
ยิงใครอ่ะ
ก็เบอร์อันเดียวกันนี่นะบอกให้
เข้าไปดีดิ เอาหูยิงใครโอ้ยยิงเลยเน่าตายไม่มีใครช่วยเน่าเลยเหรอ สองคนเลยจัดการมันเน่ายิง เออ ไอ้ดูมือดูมือโอ้โหมือเลย
เราจะยิงพี่ทำไมเนี่ยถ้าชื่อขึ้นแปลว่าเป็นเพื่อน
ทำไมกระสุนเยอะ
อย่ายิงอย่ายิงคนเดียวกันสิลูก
โอ้โห
มันตายยัง
ไม่เป็นไรแม่แม่กระ
อันนี้อย่ายิงอย่ายิง
แม่ไม่
กระสุนเน่า
เพื่อน
พิษไม่
ก็จะ
กัน
พิษไม่พิษกระสุนหนูเยอะหนึ่งร้อยอัน ยิงได้เอ้ยวงมาแล้ววิ่งดิ
เฮ้ยวงมาวิ่งหนี
หนีหนีอุ้ยเน่าเจ็บแล้วเนี่ยเลือดออกแล้ว
แล้ววิ่ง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 
ใช่ไหม
น้องกดวิ่งดิอย่าฟันดิเอากัน
เน่า พี่ไปแล้ว
ถ้าเน่าตายจะเป็นยังไง
โอ้โหเน่าหมุนใหญ่ เน่าบาดเจ็บแล้ว
เอาไปวิ่งให้น้องดิ สา
ช่วยน้องหน่อยเลือดเต็มเลย
เน่าวิ่งมา
ก็เอาโทรศัพท์น้องมาเลย
เน่าไม่หาย
มาดูดิลูก น้าว
เดิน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 
เอาให้มันดูดิไหม
อย่าให้เน่าตาย
เดิน เดินเดินเอาน่าจะยิงใครเนี่ยยิงพี่เห็น
อยากเล่นกับเน่ามานานแล้วยาฮ่าฮ่า
โอ้นางหมุนใหญ่เลยหมุนหนีเขาใหญ่
อันนี้
เองมาดิ
ชลบุรีนู่นเดือนธันวาพุ่น
อ๋อ
เพราะว่าแถวนั้นคนทำงานเยอะไง
อืม มีทีเล่นให้
ชึบ
โอ้เก่งอ่ะ
จังหวัดไหนที่มีนิคมอ่ะจังหวัดนั้นเต็ม
มุนอยู่นี่เลยแม่ แม่มุนนี้เลย
เฮ้ยเจอมอไซค์เดี๋ยวหนูไปขี่มอไซค์รับเน่าก่อน
มันมีสถานที่ท่องเที่ยวมีเอไม่ใช่มันมีคนอยู่เยอะอุตสาหกรรม
ใช่ใช่อุตสาหกรรม
เฮ้ยเจอคน
ไปหาสถานที่เป็นสถานที่ต่างๆ
อย่าล้านเขานะ
ไหนคน
เออ อือเฮ้ยเอาเอาเน่ามาขึ้นมอเตอร์ไซค์เร็ว
เนี่ยไม่วีวิ่งมาแล้ว น้องเองไม่เล่นเหรอน้องไม่เล่นเหรอมามานอนเล่นละก่อน หนีวงแล้ว
โอ้ สามคนอายคน
เอาแก้มวาร์ปแก้มวาร์ปมาอยู่ให้กาลีอยู่ตรงนี้เมื่อกี้แก้มอยู่ตรงนี้กดไม่ติด
ขึ้นรถไหมเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่รับ
เอาเอง
แล้วก็วาร์ปมา
ขึ้นรถไหม
มาทางนี้หน่อยให้น้องเดินมา
อยู่ตรงนี้เลย อะไรเนี่ย
โคนไปโคนโคนแก้มโคน
เน่าขึ้น
เอาเดินมา
เน่าขึ้นรถกับหนูแล้วเอา
ไปด้วยไปด้วย
เออเออไป
ไปด้วย
ซ้ายก็มาข้าก็มา
มาไปไปนั่งรถไปขึ้นรถเออพี่โต้พาไปแล้ว
ลบแตก
มาด้วย
แล้วพี่จะพาเราไปความ
ไปคนเดียวเลย
โอ้ยเป็นดีเลยไปด้วย
ไปด้วยไปด้วย ไปเปิด
ล้มแตก
บอกแล้วกำลังเล่นเกมอยู่ปิดไม่ได้
เฮ้ยน่าพี่เจอรถสปอร์ตรถสปอร์ตโคตรแรงเลย
หมดสนใจเลยเรื่องผมแต่ว่า
รอเขาด้วยดิ
อุ้ยสามศพไม่ได้อุ้ย
แล้วเอารถสปอร์ตมา ก็อยู่คนเดียวเนี่ย
เอารถนี้รถแรง
แก้มอยู่คนเดียวเนี่ย
รถแรงรถแรง
อยู่พีกอ่ะ
รถแรงรถแรง
แตก
น้องมานี่ให้ป้าดูด้วย
นี่รถแรง
เจอคนจริง
เออไม่มีใครช่วยด้วย
รถใครเนี่ยใครเอาขึ้นรถ
แก้มโดนยิงอ่ะ
ไม่มีแม่เฮ้ย
แตกไปเลย
แม่แม่คิดหนูมี skin รถด้วย
แก้มโดนยิงอ่ะ
ใครนั่งรถไปด้วย
นะพี่เล่นให้ไหม
ไม่เอา
เหงา
ชลบุรีพามาเหรอ
ไม่เอาไม่เอา เที่ยว แล้ว skin เอ้ยไม่มี
อยุธยา
skin รถเท่ๆดิ
สิงห์บุรี
เอาใครจะไปมีรถสปอร์ตล่ะก็ต้องเติมเออมา
คนอยุธยาก็น่าจะไปทำสิงห์บุรีสิงห์บุรีอยุธยา
เออ skin รถพี่เท่ไปละ
ตลาด
เฮ้ยไปละ
รถเขาแรงนะรถแรงนะ เอานั่นนั่นนั่นแรง
เอาไม่รอไปด้วยสิ
บอกถ้าถ้ามีโอกาสไป
มาแก้มเล่นให้ไหมอุตส่าห์ฆ่าไปได้ตั้งสี่ตัว ทุกคนยังฆ่าไม่ได้สักคนเลยเหรอ พี่ยังฆ่าไม่ได้สักคนดึงเลยเหรอ
เออเพื่อนกัน
ไปหาคนต่อมา
เก็บฆ่าได้ห้าตัวแล้วนะ
รีบกลับมา
ได้ไหมแม่บี
พัทยา
แม่บีค่ะดูฆ่าได้ตั้งสองสี่ตัวแล้วใช่ไหม
ไหนอะเน่าไปกับใคร
กับหนูนี่แหละ อ๋อคุณทำไมอ่ะ
ไม่น่าเล่นไม่น่าเล่นด้วย
นี่ใครเนี่ย
เอาว่ายิงพี่เฉยเลยอย่ายิงรถรถมอเตอร์ไซค์
เฉย
skin ของพี่ดิเห็นแม่ดูดิรถมอเตอร์ไซค์ skin หนูอ่ะแม่
แต่จังหวัด แต่
โอกัสไปสุ่มมาแล้วแม่ไม่ได้เติม
แต่จังหวัดว่า
อันนี้
เอ้ยมาแล้วมันมาแล้วมีนาข้างหลังข้างหลังมันมาแล้ว
หน้าเหรอคะ
พี่ มาพี่ไม่เห็นเหรอมันอยู่ข้างรั้ว
ข้างรู้ไหน
รั้วนั่นนะ
แจ้งมัวใหญ่เลย
เมื่อกี้แก้มเห็นใช่ไหมไม่มี
ตาขาดมั้ง
ไม่ได้ตาฝาดเห็นจริงนั่นไงนั่นไงไม่เห็นไหมน่ะอยู่ในบ้านน่ะ
อยู่ในบ้านเน่าจัดการ
เนี่ย
ไปไหนแล้ววะ
ยืนเป็นห้า
เลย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 
เข้ม
ไปด้วย
เข้ม เข้ม
หมดวันเกิดเจ้าของ
อืมพอ พอก็มกรา
ไม่มีใครเห็นเลยเหรอ
ไม่มันไปไหนไม่รู้อ่ะ
แก้มเห็น
โอกัสเรารีบตามเฮ้ยข้างหน้า
นั่นไงนั่นไง
ไหนอะคนอยู่ไหน
แตกก็รู้สึกเดินทางบ่อย
โอ้โห เฮ้ยมันเป็นคนจริงด้วยนะ top top สองอ่ะ หลังพี่เลย top สองคือ
เน่าไม่
นั่นแหละ
แก้มนะ
คนอ่ะ
top สองคือแก้มนะโต เออ
นนทบุรีเหรอ ลง
ศพแก้มอุตสาแก้มบีฆ่าได้ นั่นแหละแก้มตายอยู่ตรงนี้แหละพี่
เฮ้ยทำไมเกาหัวแล้วเป็นหอยใช่เนี่ย
ศพแกเล่น
สามคนทั่ว
ไม่น่าพี่ขอขึ้นด้วย
เองเฉย
เน่ารอพี่ด้วย ไป
แล้วแต่เลิกเรียนกี่โมง
ห้าคนที่สามคนแล้วเมื่อกี้โจชุดไอ้นั่นน่ะที่มันเป็นแบบ
สาม
คนทำอาหารอ่ะ
เน่าทำไมไปเร็ว
เฮ้ยเน่าเอ็ดอก รอก่อน
โอ๊ย
พี่ไปเอา airdrop ก่อน โอ้ย ของเต็ม
โอ้กินน้อยขึ้น
น้าไปไหนนะ
เต็ม เวลาเต็ม
ลงเลยอย่ายิงดิลูกกระสุนจะหมด
ออกแล้วนะ
เราก็จะมี
เอ้ยมีพวกเดียวกันอย่ายิงนะ
วิธีการเต็ม ทำยาขึ้น
เจมอย่าออกเฮ้ยรถมันจะพัง
ที่ตลาด
จะไปกับเขาอีกอะไปอีก
รถมันจะพังไปกับโอกัสเลยแปรรถมันพัง เนี่ยรถมันจะพังแล้วเนี่ยดู
ลงแล้วไปกับออกัสให้ออกัสไปเองก็หูเรื่องนะ
มาขึ้นมาไม่ได้แล้ว
รถไหลรถไหล
เขาบอกว่ามันไม่พังให้ลงไปกับออกัส
ไหนมาเร็ว
มันจะลง
มันก็
เฮ้ยเจอ
ไปทำไม
ไป
รถกระบะเจอรถกระบะ ไม่แม่รถสปอร์ตมันเป็นแบบวงสีแดงๆขึ้นมาไม่หยุดเลยแปลว่ามันจะใกล้พังแล้ว
อืม บอกพี่กัสดิจะไปด้วย
ไม่เดี๋ยวเราไปล่า airdrop กันเดี๋ยวกดออกได้เป็นนิดเดียวนะ
บอกว่าหนูไปเลยสิไปไปกับรถ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ชนะชนะ
ฮะชนะ
ดีโคตรโง่อะโดน airdrop ทับตายเอ้าโดน airdrop ทับตายรู้ได้ไง มันตายเอง โดน airdrop ทับตายเขาเห็น airdrop มันลงไปถึงพื้นแล้วก็ตาย
อย่ายิงสิอันนี้พี่แจ๊ค
ชนะ
เออเน่าเล่นด้วยอ่ะชนะเลย
นี่แก้มค่าได้สี
มีตัวแบก่ค่าได้หก
ป้ามันบุกมัน
เขาตัวเขาตัวแบกคนที่สอง
ไม่บีไม่เห็น ไม่เห็นคอมเมนต์
ค่าได้ห้า เจ็บ
เอามาเบิร์แน่ของ
ไม่มี
ป้าก็ไม่มีมันบอกป้าเลย
ปั๊บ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 
แม่บ
ป้าบอกมา
ปั๊บ
ี
อ๋อป้า
แม่บีขา
เอาการให้เราเล่นแรงปะ
แล้วป้าไปเอาของใครไปเลย
แม่บีหนูไปสามเสานะ
ก็ของบีแก
จ้า
แม่บีหนูอยากให้แม่มารับสามเสาอ่ะ
ก็ก็บีเป็นคนแชร์มา แล้วทีนี้ก็เห็นของคอมเมนต์ใช่ไหมแล้วป้าเข้าดูไม่ได้
แม่หนูอยากให้แม่มารับสามเสา
ป้าเข้าดูไม่ได้
มันเป็นนักกว่าเก่าเลยต้องหาคนเลย
แล้วของป้าใช่ไหม
หนักกว่ากัน
แม่บีหนูอยากให้แม่มารับสามเสา
เอาการเตรียมใครเป็นหัวหน้ากลุ่มเหรอ
แม่มาแล้ว แล้วพี่ชอบไป
อืมอืม
เฮ้ยเน่าออกทำไมโอ้โหแล้วมันไม่เกี่ยวเลย
แม่บีหนูอยากเล่นเกมอยู่
คือ
พี่ออกด้วย
มันมาออกรายการคุยแซ่บว่ะ
เกมอะไรวะ
สามสิบห้าล้าน
มัน
แล้วแล้วก็มันก็
มันแค่สองบาทเองอะพี่
โฮงโฮงก็แซงเราก็สี่
สี่เหลืออีกแค่สี่แสนความมีต้นเดียวใช่ไหมเออ
เนี่ยแก้ได้สกิน เอส เค เอส ด้วย
แต่มันไม่มันไม่ไม่ค่อย
เนี่ย
ไม่พี่จะไม่เอาแต่พี่จะเอารองเท้า
สู้ตากันใจนะ
เฮ้ยแม่รองเท้านี่สวยปะ
ใช่
สองบาท
ไม่
เมื่อวานก็
มันสุ่มทีเดียวได้ถาวรเลย
ไม่เออ
สุ่มทีเดียวได้ถาวรเลย
อืมเจ็บ
ไม่เชื่อก็ดู
เออ ออกมาเร็วๆ
ไม่มีวางสักนิดใช่ไหมพี่
เออ เออ
ต่อไปก็จะ
เราจะไม่เข้มนะ ไม่รู้
มันมันจะแจกเพชรอีกสามอันนะ
เออ
ป้าว่านะ
ยังไม่
มันท้องหรือเปล่า ไม่ใช่อะไรเนี่ย
เชิญพี่มา
คนแรกอ่ะ
พี่เออกดตรงนั้นมันจะแจกเพชร
ป้าก็เห็นมันคบกับลิเกอยู่ดีๆใช่ไหมอยู่ๆก็ว่าเลิกแล้วก็มาเออเห็นเห็นเห็น
เนี่ยเห็นพี่เห็นพี่ไหม
เห็น
ยังไงอ่ะ ก็น่าจะเป็นเพราะท้อง
ไอ้ที่ พี่ก็ได้
พี่จอมสี่
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ซื้อนะ
อืม
พี่ก็เอาไหนดีระหว่างชุดเอ๊ะเอาชุด
อืมแต่ว่าท้องก็คงก็ต้องรับผิดชอบแหละลูกมันเนาะ
ได้ไหมวะ
ไม่ได้ปะ
ไม่ได้อืมอะไรไม่ได้ ไม่ได้
ก็หาแล้วก็เป็น
ไม่ได้ เขาไม่ได้
ได้ได้ ได้ปะ
ไม่ได้ว่าแล้วไม่ได้ บอกแล้วช่วงนี้มันไอจีมันแบบ เอ้ยได้ skin เอหกสิบแล้ว
ถาวรปะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง สี่ร้อยห้าสิบ
นั่นมันเกมอะไรเนี่ย
เออ
คันหูจริงๆเลย ฮะ